เรามีศรัทธามีความเชื่อมั่นในพระเจ้า นี่นะ จะเชื่ออะไรเรา จะรู้อะไรจะเห็นอะไรต้องมีความเชื่อมั่นก่อนจะทำอะไรต้องเชื่อมั่นก่อน เราเมื่อเชื่อมั่นแล้วเราก็ลงมือทำเหมือนเราจะทำมาค้าขายจะทำอะไรแต่เราเชื่อมั่นเราทำแล้วมันได้กำไรแน่ค้าขายนี่ไม่ขาดทุน นี่แหละเขาเชื่อมั่นความเชื่อมั่น แต่ทำไปด้วยความไม่เชื่อมั่นก็ขาดทุนเพราะไม่มีใจ ไม่เชื่อมั่นในตนเองนั่นแหละพูดง่ายๆก็ไม่เชื่อมั่นตัวเองนั่นแหละ ท่านเลยไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง เลยทำอะไรก็ครึ่งครึ่งกลางกลางนั่นแหละ เมื่อเราขับรถนี่แหละจะแซงเขาก็ไม่แซงไม่ตัดสินใจขาดไม่เชื่อมั่นในตนเอง นี่มันเป็นอย่างนั้น ทุกอย่างมันต้องเชื่อมั่นตนเองนะ เชื่อว่าทำได้นะ เชื่อมั่น เป็นไปได้นั่นแหละนี่เขาเรียกศรัทธาแหละเนี่ย ศรัทธาคือความเชื่อมั่น ไม่ใช่แบบศรัทธาแบบลุ่มๆแรงๆ ศรัทธา มันเราเชื่อมั่นตัวเชื่อมั่นในตัวครูบาอาจารย์นี่แหละพูดง่ายๆนะ ศรัทธาเนี่ยนะ มันก็เรียกศรัทธาคือความเชื่อมั่น นะไม่เชื่อมั่นแล้วเกิดศรัทธามันเองนั่นแหละ เป็นอย่างนั้นนะ นะเรามาเลยก็อยากได้อยากรู้บางหลวงพ่อบางคนมาก็มาสนุกสนานไม่รู้เรื่องเลยนะ มาสนุกสนานไปไม่ตั้งใจเห็นก็นั่งก็นั่งตามเข้าไปหลวงพ่อรู้แต่ไม่ได้พูด เนาะ เรามาสนุกสนานเห็นเข้ามาก็มาสนุกสนานไป นะ ไม่รู้เรื่องเลยมา เขาบอกมานั่งประเดี๋ยวทำใจก็ไม่ไปทำหรอก คิดนู่นคิดนี่คิดแต่อยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่เห็นไหมล่ะ แล้วมันจะได้อะไรล่ะไม่เกิดประโยชน์นะคิดแล้วก็ไม่ได้นะ นั่นแหละตัวอวิชชาแหละ พาให้เราลุ่มหลงนะนั่น นี่เขามาปฏิบัติเพื่อปล่อยเพื่อวางเพื่อละ ไม่ได้อยากนู่นอยากนี้ นะ ถ้าอยากนี่ยังไม่ได้แล้วนะ ยิ่งอยากยิ่งไม่ได้แล้วนะ <laughs> นะ แล้วปล่อยวางนะไม่ใช่ว่ามาปฏิบัติเพื่ออยากได้นะก็อย่าเอานู่นเอานี่นะอย่างนี้ หลวงพ่อเราโอ้มันมากันยังไงกันนี่นะ แต่มันบอกไม่ได้ละมันก็ใจนั่นแหละคนไหนมันคิดนะจะให้หลวงพ่อ บ่งชื่อไม่ได้หรอก ไม่ต้องไปบอกกันหรอกเนาะบอกทำไม ยังก็รู้แก่ใจตัวเองนะมันคิดยังไงเนาะ รถก็พากันหลับ นั่งภาวนาก็หลับหนูจะเอายังไงนี่นะ นะขึ้นรถไม่ได้ขับรถนะขึ้นไปแล้วก็หลับนี่นะ แล้วมาปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรจะได้อะไร พอหยุดภาวนาแล้วก็หลับกันแน่ๆมันหลับตั้งแต่นั่งภาวนาอยู่นะ แล้วมันจะได้อะไร นะ นี่หลวงพ่อเราสงสารเวทนาพวกท่านมาเพื่ออะไร เพื่อมาเพิ่มกิเลสนะคราวต่อไปอย่ามาซะดีกว่าเนาะอย่าไปซะดีกว่า ไปแล้วมันขวางหูขวางตาเพื่อนฝูงเขา ถ้าไปแล้วไปนอนเนี่ยขวางคนอื่นเขา นั่นเห็นไหมล่ะ แล้วจะเกิดประโยชน์จะได้อะไรนั้น ขึ้นรถก็นั่งหลับนี่นะ นะแล้วมันจะได้อะไร โอ้ไม่รู้จะทำไงเนาะ นี่แหละ <laughs> นั่นแหละ เขาเรียกไม่เกิดประโยชน์ แล้วไปทำเพื่ออะไร นี่เขาเรียกไม่มีความอดทน มีแต่ความขี้เกียจขี้คร้านเขาครอบงำจิตใจ แล้วมันจะได้อะไรเนาะ หลวงพ่อขึ้นรถไม่เคยนั่งหลับนะ ขึ้นรถไม่มีหลับนะ นั่งภาวนาก็ไม่มีหลับนะนอกจากจะ เวลาจะพักผ่อนเท่านั้นพูดขึ้นได้เลยนะ ถามดูขึ้นรถเนี่ยหลวงพ่อเคยหลับไหมเนี่ย ไม่มี นี่หลับ หัวฟอดหัวคอเนี่ยสับประงกไม่มีแล้ว นะ นั่นเห็นไหมล่ะนะ นี่เราก็เลยไม่ฝึกใจตนเอง ไม่มีสตินั่นแหละคนไม่มีสตินี่แหละ นั่นแหละ เขาเรียกว่านอนเวลานี้ก็นอนได้ นะมีเวลานอนพร้อมไปนะ <laughs> แล้วมันจะรู้ธรรมเห็นธรรมยังไงนะเพราะจิตใจยังไม่มั่นคง นะมีแต่กิเลสครอบท่านเรียกว่า ตัวนิวรณ์กิเลสตัวนิวรณ์ครอบงำจิตใจ นั่นแหละ ถ้าเราบอกโอ้จะมีไอ้นั่นไอ้นี่นะโอ้ยไม่นอนตาเนี่ยลุกโซงแล้วนะนั่นกิเลสน่ะรู้ไหมนั่น กิเลสนั่น นั่นแหละ แต่บอกไม่มีอะไรนั่นโอ้ยหลับเลยแล้วนะ <laughs> โอ้ ไม่รู้ทำไงเนาะ นี่แหละ นะ ก็ถึงบอกจะไปเพื่ออะไรนี่นะ ไปนอนไปกิน นะแล้วจะไปทำไมกินนอนที่บ้านก็ได้เนาะ นอนที่บ้านกินที่บ้านก็ได้นะ นี่แหละเรากิเลสตัวนี้หนักที่สุดมนุษย์เราแก้ไขไม่ได้ ถ้าหลวงพ่อบังคับเท่านั้นก็เนี่ยโอ้ยว่าพ่อหลวงพ่อบังคับโหดไว้แล้วนะ <laughs> ก็เลยปล่อยไปตามยถากรรมไปนะ เพราะฉะนั้นต้องมีใจสู้สิ เข้มแข็งอดทนหน่อยเนาะ นี่พิจารณานะ พิจารณามันถึงจะเกิดสติเกิดปัญญาเกิดความรู้ ก็ถึงบอกหลวงพ่อขึ้นรถไม่เคยหลับหรอกเนาะ ไม่เคยหลับ แม้จะลงมือนวดน่ะยังจะไม่หลับเลยนี่
อืม
นะ ถ้าเรามีสติร่างกายหลับมันก็รู้มันหลับนะ
ครับ
หลับมันก็รู้ร่างกายนั่งหลับนะ เขาเลือกให้ร่างกายพักผ่อน แต่สติไม่ขาด นั่งภาวนาหลวงพ่อเวลาหลวงพ่อนั่งเนี่ยร่างกายเนี่ยหลวงพ่อลองให้ร่างกายมันหลับนะ สังขารให้มันหลับมันพักผ่อนแต่ใจนี่ไม่หลับไปตามสังขาร นั่น มันถึงไม่โยกไม่คลอน มีสติให้มันร่างกายนี่โอ้นี่ร่างกายมันเหนื่อยให้มันพักผ่อนนั่ง พักผ่อนซะ ใจมันก็ไม่หลับไงมันรู้ว่าร่างกายมันหลับ
พอร่างกายหลับแต่ว่า
นี่เขาเลย ใจไม่หลับ
ใจไม่ให้หลับ
มันจะหลับได้ไงสติมันไม่ขาดมันรู้อยู่ นี่เขาเรียกแยกออกคนละอย่างกัน จิตเข้าสู่ความว่างเปล่า จิตเข้าสู่ความเปล่ามันไม่มีอัตราไม่มีตัวตน มันมีแต่อนัตตานั่นจิตก็ ถอยออกจากร่างก็ให้ร่างกายมันหลับไปซะนั่น เห็นไหมล่ะ ใจมันก็พิจารณาร่างกายตลอดเวลานะก็ดูร่างกายพิจารณาร่างกายทุกอิริยาบถนะ นั่นมันถึงสามารถไปตรวจตาดูคนนู้นคนนี้ได้ใจเรานะ เห็นไหมล่ะ
หลวงพ่อแต่
ฮะ
จิตมันรู้สึกจะดิ่ง พอจะหลับนี่จิตมันจะดิ่ง
ดิ่งไปยังไง
มันจะลงข้างล่างแบบ
มันจะลงไปไหนข้างล่างข้างบนที่ไหน
<laughs> เหมือนกับว่า
ฮะ
มันจะดับนะมันจะ
มันไม่มีดับหรอกไม่มีดับเดี๋ยวมันจะดิ่งไปไหนล่ะนั่นแหละกิเลสมันจะเล่นงานเอาล่ะนะ
ไม่รู้สึก ครับผมพยายามที่จะ
ฮะ <laughs>
ให้มันหลับอะไรอย่างเงี้ย
มันจะดิ่งเข้าหลับนั่นแหละจะดิ่งไปไหน
<laughs> ประมาณนั้นแหละครับ
มันจะดิ่งไปหลับนั่นแหละ ถ้ามันจะดิ่งไปหลับมันรู้ทันแหละแต่ปัญญามีนะสติมีนะไม่ขาดมึงจะดิ่งไปหลับเลย มันก็หลับมาจิตมันตื่น เนี่ยจิตมันตื่นนะไม่มีหลับจิตนี้หลับไม่เป็น จิตนี่หลับมันหลับเป็นแต่ร่างกายเท่านั้นแหละ นั่นเห็นมันล่ะ นะ เราไม่เป็นหรอกนะ <laughs> นี่เพราะฉะนั้นมีสติรู้มัน มีสติรู้มันเห็นไหมหลวงพ่อทำไม อยู่ได้ล่ะเวลาออกจากสมาธิแล้วนั่งอยู่ได้นะเพราะปล่อยให้ร่างกายมันหลับแล้ว มันพักผ่อนได้นะ ตอนเย็นใกล้ก็นวดหลับไม่ หลวงพ่อหลับไม่ถึง5 นาทีเลยซ้ำไป มันหยุดนวดทำไมเรานอนให้พักผ่อนมันยังนวดโอ้ไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้เรื่องเนาะ หาว่าหลวงพ่อหลับมันว่า มันเลยไม่นวดเรามันไม่อยากนวดกูก็ตื่นนอนดีกว่าละมั้งไปอาบน้ำมันดันมานวดอีกแหละ แน่ เนาะ โอ้เนี่ยเรารู้มันนวดเราก็รู้นะแม้แต่มันคุยกันก็ยังรู้เลยนะ มันก็ให้มันนวด คุยกันเรื่องอะไรก็ฟังมันอยู่นั่นแหละนะ เอาโอ้ยหลวงพ่อหลับแล้วเราพักผ่อนมาอย่านวดเลยมันหน่อยนั่น มึงไม่อยากนวดกูแล้วกูจะทำท่าหลับสักพักหนึ่งบอกนี่นะ ไม่ถึง5 นาทีแล้วก็ตื่นมา จะไปอาบน้ำมาโอ้ยหลวงพ่ออย่าให้หลวงพ่อพักผ่อนอย่าเพิ่งอาบตัวตอมันนะ พวกเขาไม่รู้หรอกไม่ว่าอะไรหรอกเนาะเพราะเขาไม่รู้ ฝึกให้ได้สิ แล้วมีสติรู้นี่ถ้ามีสติคำว่าสตินี่นะ นั่นแหละใช่แล้วสติปัฏฐานสี่
ครับ
นะ มันยืนเดินนั่งนอน มันมีสติรู้ทุกอิริยาบถนั่นนะ ทำอะไรให้มีสตินะก็ที่เขาบอกว่าทำอะไรก็รู้มีสติรู้ไม่ต้องคุยเรื่องอะไรก็รู้ตัวมันจะคุยเรื่องดีไม่ดีมันรู้นะ นี่จะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์มันก็รู้ทั้งนั้นแหละ เห็นไหม เป็นสาระหรือไม่สาระมันก็รู้แล้ว แต่ถึงบอกหลวงพ่อเนี่ยเนาะ ขึ้นรถก็พากันรถไม่ว่ารถคันไหนขึ้นแล้วก็หลับพุ้ยเลย แต่พอมานั่งภาวนาก็หลับพุ้ยต่ออุ้ย มันจะอะไรกันนักหนาเนี่ยมัน นะ ถ้าหลับแล้วอย่าไปเลยจะบอกนะมันเป็นฮะ มันจะภาวนาไปหลับเนี่ยขึ้นรถไปหลับเนี่ยขึ้น ถ้าขึ้นรถแล้วมาหลับมานั่งภาวนาไม่ต้องหลับเนี่ย อันนี้ น่าลุ้นอยู่เนาะ น่าลุ้นนะ ถ้าขึ้นรถแล้วไปนั่งหลับทั้งวันเนี่ยนะตกเย็นมาก็มาหลับอีกนี่นะ มันจะหลับอะไรกันนักหนาเนี่ยนะนั่นท่านเรียกว่านิวรณ์ครอบงำจิตใจเรากิเลสนิวรณ์